แม่น
หมูกระทะต่อเด้อจ้าเด้อ มากินหมูกระทะบรรยากาศกำลังเย็นเลยเด้อ ตอนเช้าๆนี่โอ้ยร้อนตะนาย มันยามมื้อแลงตกแลงมาเออเย็นดี ใส่เห็ดเข็มลงไปเด้อจ้า เห็ดเข็ม ข้าวโพดนะจ๊ะ ข้าวโพด เทลงไปจวกๆ ผักกะหล่ำ ผักชี
อืม อืม
ใส่หมูลงไปเด้อจ้าเด้อ หมูกระทะแต่ว่าเอามาต้มเพราะว่าขี้คร้านดังไฟ ใส่ไข่นำเด้อจ้าหนึ่งฟอง นี่ รอให้น้ำมันฟดก่อนเด้อจ้า นี่เด้อจ้าน้ำจิ้ม
โอ้โฮสวย แทงดิ
โอ้หม้อเราฟดแล้ว
อย่าว่าเถาะแม่น
อันนี้สามชั้นยั่วๆสุกแล้วล่ะ สามชั้นยั่วๆใส่น้ำจิ้ม อือหือแซ่บจ้ะ บรรยากาศแบบ เย็นเบาๆ
บ่ได้เย็นมาก
เอาวะ
บ่ บ่ได้หิว อิ่มกลั่นไก่อยู่
ชุดหมูกระทะแต่เอามาต้มสุกี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เตา
อือ บ่ได้ใช้
บ่ดังเพราะว่า
ขี้คร้าน
ขี้คร้านดังอาบน้ำแล้วพร้อม มาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ หมูกระทะ หมูกระทะเอามาต้ม จิ้มน้ำจิ้ม เด้ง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 บรรยากาศแบบฟิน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 บรรยากาศยามมื้อแลง อ่ำก่อน อือหือแซ่บ